สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ลีจะมาอัปเดต หลังจาก ฉีดวัคซีนเสร็จแล้วนะคะ ผลอาการข้างเคียงที่ว่า <coughs> ลีได้รับก็คือ จะ มึนๆ เหมือนเราแฮงก์อ่ะ <laughs> แล้วก็จะปวดแขนนะคะ แต่ก็ไม่มาก แต่ว่า จะมึนๆมากกว่า แล้วก็เอ่อ เมื่อวานที่ลีไป รอ ฉีดวัคซีน รอได้ต่อคิวได้ประมาณสิบนาที ฝนเริ่มตกค่ะเพื่อนๆ เปียกปอนหมดเลย รอคิว ตากฝน ประมาณชั่วโมงกว่า พอเข้าไปข้างในก็จะเป็นห้อง โถงเหมือนในทีวีนะคะ ก็จะเป็น บล็อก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  แต่ละบล็อกก็นั่งห่างระหว่างกันรอเพื่อฉีดวัคซีน แต่ก็จะต่อคิวยาวกันมาอีกรอบหนึ่งข้างในนะคะ คนเยอะมาก เพราะเพราะว่า เอ่อ เมื่อวานหมอนัด ของลีหกโมงห้านาที แต่ลีไป ช้าเพราะว่า ไปผิดที่ <laughs> ลีไปผิดที่นะคะเมื่อวาน ก็เลยเข้าเอ่อสระน้ำ สระน้ำบอกไปที่อื่นน่ะ ก็เลยยิ่งแบบว่าต้องวนกลับมาอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ ถามคนแถวๆนั้นก็เขาก็บอก อ๋อ ก็เลยรู้ว่า อ๋อ มันอยู่ตรงนี้เองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเป็นลานสเก็ตเก่าแต่ว่าคือใหญ่มาก เคยเป็นลานสเก็ต แต่ตอนนี้ก็ปิดไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไปต่อคิวเมื่อวาน car park เต็มเลยนะคะ ขนาดเราไปช้า ขนาดเราไป late อะ ยังคนเยอะมากเลย หมอบุคลากรก็ ถึงแม้ว่าเราจะใส่หน้ากากอะไรไปก็ช่างนะคะ บุคลากรก็จะให้เราเปลี่ยน หน้ากากในนั้น ก่อนไปพบแพทย์ แล้วก็แล้วก็รอฉีดวัคซีน เวลาก่อนก่อนฉีดวัคซีนนะคะ บุคลากรทางการแพทย์ เขาจะถามคำถามเราว่า เธอเข้าใจเอ่อเอกสารที่เราให้ไปไหมอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีเอกสารแผ่นหนึ่งตอนเราเข้ามาข้างใน เพื่อจะอ่านว่า อายุเท่านั้น สมมติว่า อายุห้าสิบถึงห้าสิบเก้า พอได้วัคซีนแล้วจะมีผลข้างเคียงยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ สี่สิบถึงห้าสิบอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกรายละเอียด ทุกอย่าง หนึ่งสองสามสี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ผลข้างเคียงของลีก็คือสี่สิบถึง เอ่อ สี่สิบ หรือว่า over อย่างนี้นะคะ ก็จะมี เอ่อปวดแขน กล้ามเนื้ออ่อนแรง เอ่อ จะนี่ค่ะ จะมึนๆ เหมือน hangover นะคะ จะมึนๆ เอ่อ หรือไม่ก็ปวดหัว เอ่อ แล้วก็ มีอีกอย่างหนึ่งนะ ลีจำไม่ได้อะสมองไม่สมองไม่เดินตอนนี้ เหนื่อยมาก อ๋อ มีอาการเหนื่อยนั่นแหละ มีอาการเหนื่อย หรือไม่ก็ hangover ปวดหัว ปวดขา แต่ที่ต้องระวังนะคะ แต่แต่ละอายุไม่เหมือนกันนะคะ ขอบอกไว้ก่อนว่า ฉีดวัคซีน อายุไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าแต่ละอายุจะมีผลข้างเคียงต่างกัน แต่ว่าคล้ายๆกันก็คือจะมีอาการเหนื่อยหลังจากฉีดวัคซีนนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เอ่อ เอ่ออายุต่ำกว่าก็จะมีผลข้างเคียง เอ่อ เหมือนแบบว่า อาจจะเป็นคนละอย่างกันอะไรอย่างเงี้ย ลีได้อ่านอยู่เมื่อวาน แต่ที่แน่ๆนะก็คือ เหนื่อยอ่อนล้าจะเป็นธรรมดานะคะ ไม่ว่าจะเป็นอายุเท่าไหร่อย่างเงี้ย หลังฉีดวัคซีนนะก็คือจะมีอาการเหนื่อย เป็นปกติ แล้วก็แต่ที่จริงไม่ไม่น่ากลัวเหมือนอย่างที่คิดนะ ลีแบบว่าตื่นตื่นตระหนกไปเองอะ แต่ที่จริงก็ไม่ไม่เลวร้ายเท่าไหร่ แต่ก็ถ้าถ้าใครถ้าใครทำงานนะคะทำงานประจำหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็เวลาไปฉีดวัคซีน ก็ขอหยุดสักสองวันเต็มที่นะคะ เพื่อให้ร่างกายเรา แบบว่าปรับปรุงหลังจากหลังจากการฉีดวัคซีนนะคะ แล้วก็เผื่อเป็นอันตรายต่อเราด้วย ขนาดลีไม่ได้แบบทำอะไรอะ่ะ อยู่บ้านอะ่ะ คือเรานั่งไม่ได้อ่ะ มันจะ มันจะมึนๆอ่ะ เหมือนเราเหมือนเราเมา เมาแฮงอ่ะ เหมือนเรา ขับรถก็อันตรายนะคะ ถ้าเป็นอาการอย่างนี้ก็ขอแนะนำว่า ถ้าไปฉีดมาแล้ว ถ้าคุณเป็นคนทำงานไปฉีดมาแล้ว หยุดสักสองวันนะคะ แล้วก็ เอ่อ แล้วก็แพทย์เนี่ยแนะนำมาว่าถ้ามีอาการ แบบนี้แบบนี้นะ ต้องโทรหาหมอทันทีก็คือ มีการผื่นแดง เท้าบวมขาบวม หรือไม่ก็ตามตัว ส่วนใดส่วนหนึ่งบวม ปวดหัว แต่กินยาแก้ปวดแล้วไม่หาย หรือว่ามีอาการอาเจียน ถ้าอาการนี้เริ่ม ให้ให้โทรหาหมอทันทีนะคะ นี่คือผลข้างเคียงที่แบบว่า คือ คือมันไม่ธรรมดาอะไรอย่างเงี้ย แต่ก่อนฉีด แล้วก็หมอก็จะถามว่าร่างกายวันนี้เราโอเคไหม เอ่อ คุณมีอาการแบบ มีไข้ไหม มีการเวียนหัวหรือไม่ก็เหมือนวิงเวียนศีรษะหรืออะไรอย่างเงี้ย หมอเขาจะถามนะคะ แล้วก็เราก็ตอบคำถามไป บุคลากรทางการแพทย์จะมีเอ่อเอกสารแบบคำถามของเรานะคะ จะมีทุกภาษานะคะ จะมีทุกภาษา เอ่อ ทางการแพทย์จะถามลีเมื่อวานว่า เธอต้องการเอ่อภาษาไทยไหมที่จะอ่านอะไรเงี้ย แต่ลีตอบว่าไม่ก็พอเข้าใจนะคะ ตอบคำถาม เราต้องแบบว่าต้องตอบคำถามให้ให้ชัวร์ คำถามเยอะเหมือนกัน แล้วก็ฉีดแป๊บเดียวไม่ เหมือนเราฉีดวัคซีนทั่วไปนะคะ ฉีดแป๊บเดียว แต่รอตากฝนนี่ทรมานมาก หนาวก็หนาวบางคนน่ะ ใส่เสื้อแขนสั้นไปอ่ะ แล้วก็กางเกงโบมาธรรมดาเปียกหมดเลยเมื่อวาน ดีนะที่ลีเอาเสื้อแขนยาวไปแล้วมีหมวกอ่ะ ลีคิดว่าตอนเย็นอ่ะ มันคงอากาศเย็นแน่เลย แล้วลีไม่ชอบอากาศเย็นไงคะ ลีก็เลยเอาเสื้อแบบเสื้อโค้ทไปอ่ะ โอ้โชคดีมากเลยเมื่อวาน ถ้าไม่มีเสื้อโค้ทนะ กลับมาสงสัยจะไข้จับแน่เลยเลยอ่ะ แล้วก็ ลีขอแนะนำว่าถ้าใครเป็นภูมิแพ้นะคะ ลีขอแนะนำว่าให้ไปฉีดนะคะ เพราะว่าคนเป็นภูมิแพ้เนี่ย จะติดง่ายนะคะ ลีขอแนะนำว่า คนภูมิเป็นภูมิแพ้ แนะนำว่าให้ไปฉีดนะคะ มันไม่ร้ายแรงเหมือน ข่าวที่ออกมานะคะ แล้วก็ลีจะบอกว่าตัววัคซีนที่ลีฉีดไปเมื่อวานนี้ก็คือของ AstraZeneca นะคะ ทางนี้ทางอังกฤษ เราไม่สามารถเลือกวัคซีนได้ว่าเราจะฉีดฉีดตัวไหนนะคะ ขอย้ำนะคะ เราไม่สามารถเลือกได้ นอกจากว่าทางการแพทย์ เขาจะเลือกให้เราเองว่าเราเหมาะสมกับวัคซีนชนิดไหนนะคะ ไม่เหมือนบ้านเราอะหรือว่าไม่เหมือนที่อเมริกา ได้ยินข่าวมาว่าเราเลือกได้ แต่ว่าที่นี่เลือกไม่ได้นะคะ แล้วก็ไม่ใช่ว่าใครจะไปฉีดก็ได้ ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ เราต้องมีจดหมายจาก เอ่อ ต้องมีจดหมายจาก เอ่อ เอ่อ ทางการโดยตรงเลย เพราะว่ามันจะมี number อยู่ อันนี้คือส่วนสำคัญ เราจะโผล่ขึ้นไปหรือว่า เราจะโผล่ขึ้นไปไม่ได้เลย ต้องมีจดหมายเท่านั้น ต้องมีจดหมายแบบว่าให้เราไปฉีดเท่านั้นถึงไปฉีดได้นะคะ เอ่อ ข้อกฎหมายรู้สึกจะเคร่งครัดอยู่ เคร่งครัดกว่าที่อื่นนะคะ แล้วก็ เอ่อ ลีจะบอกว่า มีคนที่ฉีดวัคซีนที่ เอ่อ สเปน แม่ย่าลีอยู่สเปน เอ่อ แม่ย่าบอกว่า เอ่อ ท่านไปฉีดแล้วเมื่อ เมื่อ เอ่อ เมื่อวันก่อน เข็มที่สอง แม่ย่าไปฉีดเข็มที่สอง เอ่อ มีอาการแค่อาการเหนื่อยแค่นั้น แม่ย่าก็ประมาณอายุประมาณ เจ็ดสิบเก้า แล้วนะคะ แต่ก็แค่มีอาการเหนื่อยแค่นั้นเอง แต่ว่าแม่ย่าฉีดไฟเบอร์ไป ก็ไม่มีผลผลข้างเคียงเท่าไหร่ แต่ว่าลีว่าทุกคนผลข้างเคียงไม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนจะเป็นยังไง แต่ว่าลีคิดว่ามันไม่ มันไม่น่ากลัวเหมือนอย่าง อย่างที่ลีคิดอะตอนไป เพราะว่าลีกลัวแบบ คือเราดูข่าวอะเนาะ แล้วเรากลัวแต่ว่า เอ่อ เพราะว่าเราอีกอย่างหนึ่งก็คือลีเป็นภูมิแพ้ด้วยอะไรแล้วกินยาได้หลายอย่าง อ๋อ ลีขอบอกว่าเวลาที่นี่นะ แต่ว่าไม่รู้ว่าที่บ้านเราทำยังไง หรือว่าที่อื่นทำยังไง คือเมื่อวานน่ะ ยาตัวไหนที่ลีกินน่ะ ลีจะพกไปด้วย แล้วก็จะไปถามบุคลากรทางการแพทย์ว่า เออตอนนี้นะ ฉันกินตัวนี้ตัวนี้อยู่นะ โอเคไหมที่จะฉีดวัคซีนนะคะ คือต้องเอาไปให้หมอแล้วก็เอาไปให้บุคลากรทางการแพทย์ดูว่ายายาตัวที่เรากินอ่ะ มัน safe สำหรับ เอ่อ เราจะฉีดวัคซีนไหมนะคะ อันนี้ลีขอแนะนำว่าให้ให้บอกหมอนะคะ ให้บอกบุคลากรนะคะ เพื่อ เอ่อ บุคลากรทางการแพทย์เนี่ยจะได้ เอ่อ วินิจฉัยว่าเราควรฉีดวัคซีนชนิดไหนอย่างเงี้ยให้เรานะคะ ก็ขอลีก็ขอแนะนำว่ากินยาตัวไหนให้เอาไปด้วยนะคะ เพื่อโชว์ว่าบุคลากร เพราะว่าบุคลากรทางการแพทย์นะเขารู้อยู่แล้วว่ายาตัวไหนตัวไหนสำหรับอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยายาที่ลีเอาไปก็จะมียาแก้แพ้ ยาแก้อักเสบ แล้วก็ยาแก้เอ่อ ยาแก้อักเสบนี้จะรุนแรงมากเลยจากหมอค่ะ เพราะว่าเอ่อ ลีจะมีข้อศอกของลี เกิดอุบัติเหตุนานแล้วห้าเดือนหกเดือนได้นะเกือบหกเดือนแล้ว คือลีออกกำลังกายแล้วทีนี้ไปทำสวนก็เลยข้อข้างในฉีกขาดก็ยังอักเสบอยู่ ก็ยังต้องกินยา กินยาแก้อักเสบประมาณสองเดือนนะคะ แล้วก็จะมีคือยาแรงมากก็จะมียาก่อน กินยาแก้อักเสบอีกเพราะว่ามันจะทำลายกระเพาะ ก็จะมียากินก่อนหน้านั้นด้วย ก็ บุคลากรทางการแพทย์บอกว่าโอเคไม่เป็นไรนะคะ ไม่มีผลกระทบอะไร แล้วเราก็สามารถกินยาตัวชนิดนั้นต่อได้หลังจาก ได้รับวัคซีนแล้วนะคะ ก็ยังไงก็วันนี้ลีแค่ รู้สึกว่าเหนื่อย แล้วก็วิงเวียนศีรษะ แล้วก็จะปวด ต้นแขนนิดหน่อยนะคะ แต่ก็ แต่ก็แค่แค่นิดหน่อยก็ยกแขนได้อะไรได้เหมือนเดิม แล้วพรุ่งนี้ลีจะมาอัปเดต ต่อนะคะว่า พรุ่งนี้จะอาการยังไง อาจจะดีขึ้นก็ได้เนาะ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชม และลีขอแนะนำว่า ทุกคนควรไปฉีดวัคซีนนะคะ เพื่อป้องกันโรคโควิดนี่มันร้ายแรงมากนะคะ ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ ดูแลตัวเองด้วยนะ แล้วมาพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ